สวัสดีครับ ผมบอยรถสวยมือสองนะครับ อีกหนึ่งรถเด่นแนะนำนะครับ กับกระบะ สี่ ประตูออโต้ยกสูงนะครับ แต่งพิเศษจากโรงงานนะครับ กับ Ford Ranger นะครับ สองจุดศูนย์ Bi Turbo Wildtrak นะฮะ ชุดแต่งจากโรงงานนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูนะครับรายละเอียดของตัวรถคันนี้นะครับ ว่ามีอะไรพิเศษแล้วก็ความน่าสนใจยังไงนะฮะ เดี๋ยวเริ่มกันที่ตอนหน้าของตัวรถกันเลยนะฮะ รายละเอียดของ Ranger นะครับ สองจุดศูนย์ Bi Turbo นะครับ Wildtrak นะฮะ เริ่มกระจังด้านหน้าเนี่ยจะเป็นแบบรมดำแล้วนะฮะ ช่องดักอากาศขนาดใหญ่กระจังหน้าใหญ่เลยนะครับ พร้อมตัวหนังสือ Ford นะครับ โคมไฟหน้าเป็นแบบโคมรวมนะครับ โคมฉายเป็นโปรเจคเตอร์ แล้วก็เป็นแบบ multi-reflector นะครับ พร้อม Daytime Running Light ในตัวแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ พร้อมสปอตไลท์ด้านหน้านะครับ กันชนตกแต่งด้วยสีดำนะฮะ รายละเอียดรถโครงสร้างเดิมหมดนะครับ เหลี่ยมสันฝากระโปรงผิวพรรณรถสวยหมดเลยนะฮะ โอเคครับผม อันนี้ชุดแต่งพิเศษเพิ่มเติมนะครับ เป็นแม็กนะครับ แต่งเพิ่มเติมขึ้นมานะฮะ ได้ยางแบบลุยๆกันไปนะครับ สภาพดีนะครับ ยางสภาพดีนะครับ ตัวล้อสวยนะครับ กับบันไดพร้อมสติ๊กเกอร์ Wildtrak นะครับ เหลี่ยมสันรถคมชัดหมดนะครับ โครงสร้างเดิมนะฮะ ตัวรถจัดได้เต็มนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดราคา ผมลงให้ดูทางใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวนี้พาดูรายละเอียดองค์รวมรถก่อนนะครับ เชสซีสวยนะครับ ตัวรถโครงสร้างเดิมนะฮะ ยางดอกลึกๆนะครับ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของด้านท้ายนะครับ โอเคครับ สติ๊กเกอร์รุ่นชัดเจนนะครับ ไฟท้ายใสๆสวยๆนะฮะ เหลี่ยมสันดีหมดนะครับ หนึ่งในรถเด่นน่าใช้ครับ ไมล์หลักหมื่นนะครับ กระบะสี่ประตูนะครับ แต่งพิเศษจากโรงงานนะครับ ชุดแต่ง Wildtrak กับ Ranger สองจุดศูนย์ นะครับ Bi Turbo สี่ประตูออโต้นะครับ ไมล์หลักหมื่น รถปี สองพันสิบเก้า นะครับ เดี๋ยวผมถอยให้ดูภาพรวมอีกนิดนึงนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของห้องโดยสารด้านในนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเริ่มกันที่ห้องโดยสารตอนหน้าเลยนะฮะ การตกแต่งของตัวรถจะเป็นโทนสีดำนะฮะทั้งหมดเลยนะฮะ แผงข้างประตูเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับ ตัดด้วยเบาะหนังนะครับ ไอ้ตัดด้วยหนังนะฮะ แล้วก็มีทริมเดินด้ายคู่นะครับ สีส้มนะครับ เป็นหนังนะฮะ วัสดุตรงนี้นะครับ ส่วนของเบาะก็เช่นกันนะครับ เบาะจะเป็นแบบสปอร์ตแล้วนะฮะ อารมณ์แบบสปอร์ตแล้วนะครับ มีปีกด้านเพื่อความโอบกระชับนะครับ เวลานั่งแล้วก็จะให้ความโอบกระชับเลย เบาะฟอร์ดนี่ค่อนข้างนั่งสบายนะฮะ ให้ความกระชับแล้วก็ไม่เมื่อยนะฮะ เรียกว่าหนึ่งในจุดเด่นเลยนะครับ แล้วก็สติ๊กเกอร์ Wildtrak นะฮะ เดินด้ายส้มเหมือนกันนะครับ เดินด้ายส้มตะเข็บคู่นะครับ ทั้งคันล้อกันไปทั้งคันเลยนะฮะ ทั้งเบาะ ผ้าหลังคาเป็นสีดำนะครับ เพิ่มความดุดันนะครับ พวงมาลัยแบบสามก้านนะครับ พร้อมระบบ multifunction แบบเต็มเลยนะฮะ เกียร์ระบบออโต้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของห้องโดยสารด้านท้ายนะฮะ <coughs> การตกแต่งเช่นกันนะครับ แผงข้างนะฮะจะเป็นเหมือนด้านหน้านะฮะ จะเป็นด้วยพลาสติกขึ้นรูปแล้วก็สลับด้วยหนังนะฮะแล้วก็เย็บด้ายส้มตะเข็บคู่เลยนะฮะ ตัวเบาะสวยนะครับ ไม่มีช้ำนะฮะรถวิ่งหลักหมื่นโลเองนะฮะ เรียกว่ารายละเอียดดีพร้อมใช้เลยนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ลูกค้าต่างจังหวัดออกรถได้นะฮะ หนึ่งในรถเด่นน่าใช้นะครับ ขอแนะนำ สี่ประตูตัวแต่งพิเศษโรงงานนะครับ ล้อแม็กสำหรับลุยนะครับออฟเซ็ตลึกๆนะฮะหล่อๆกันไปนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนการทำงานของระบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็ห้องเครื่องยนต์แบบคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวกลับมาที่ห้องโดยสารอีกทีหนึ่งนะฮะ โอเคครับผมระบบสตาร์ทเป็นแบบ push start แล้วนะฮะ ผมปิดประตูแล้วกันนะครับแป๊บนึงเดี๋ยวเราสตาร์ทไปด้วยกัน โอเคครับผม มาตรวัดสวยนะฮะ เรียกว่าพราวๆเลยนะฮะ โอเคครับผม มาตรวัดเนี่ยจะเป็นแบบอ่าเป็นจอ display คู่ขนานเลยนะฮะแล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นไมล์แบบเรืองแสงแล้วนะครับ บอกระดับความเร็วนะฮะ ด้านซ้ายก็จะเป็นบอกไอ้ information นะครับเล็กๆอ่า นะครับระดับอุณหภูมินะครับสถานีวิทยุอะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็ด้านขวาก็จะเป็น info ทั้งหมดนะฮะระดับน้ำเชื้อเพลิงนะครับ ระยะทางนะฮะ ตัวรถเนี่ยไมล์วิ่งอยู่ประมาณ เก้าหมื่นเจ็ดพันกิโลนะฮะ อันนี้น้ำมันจะค่อนข้างแห้งนิดนึงนะฮะ พวงมาลัยแบบสามก้านทรงสปอร์ตนะครับ พร้อมระบบ multifunction เต็มรูปเลยนะฮะ ทั้งซ้ายและขวานะครับ ออปชันเต็มหมดนะครับวิทยุแบบมี Navigator นะครับ แล้วก็มี เรียกว่ารองรับ Entertainment ได้หมดนะฮะ แอร์ก็แบบเป็นดิจิตอลแล้วนะครับ แบ่ง นะฮะ ความเย็นเหลือเฟือนะครับ บอกการทำงานต่างๆนะครับ อยู่ด้านนี้นะฮะ ระบบเกียร์เป็นแบบรางนะฮะ พร้อมที่วางแก้วนะครับ แล้วก็เบาะหนังสภาพดีนะครับ เบาะสภาพสวยปีกแข็งเลยนะครับ ไม่มีช้ำนะฮะ น่าใช้ครับนะครับ ใครหาสี่ประตูยกสูงแต่งพิเศษนะครับ แล้วตัวนี้ได้เป็นเครื่อง สองพัน ละนะฮะ bi-turbo นะครับ ระบบการทำงานไฟฟ้าสมบูรณ์หมดนะครับ รถขายรับประกันสภาพนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแล้วก็มีรับประกันหลังการขายให้ จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ลูกค้าต่างจังหวัดสามารถออกรถได้นะฮะ สนใจนะโทรสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด แปด ห้า สี่ ผมบอยนะครับรถสวยมือสองนะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของห้องห้องเครื่องยนต์นะครับ ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเราออกไปกันอีกทีนึงนะฮะ ที่เปิดฝากระโปรงอยู่ด้านนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรากลับมาที่ส่วนของห้องเครื่องยนต์อีกทีหนึงนะฮะ ห้องเครื่องยนต์โครงสร้างเดิมหมดนะครับ เหมือนที่ผมบอกไปนะฮะ รายละเอียดรถดีเลยขายรับประกันสภาพนะครับ นะครับ แล้วก็เครื่อง สองจุดศูนย์ Bi Turbo นะฮะ เรียกว่าประหยัดน้ำมันให้อัตราเร่งที่ดีตอบสนองทั้งรอบต้นแล้วก็รอบปลายนะครับ หนึ่งในจุดเด่นของ Ranger เลยนะฮะ เดี๋ยวผมถอยให้ดูภาพรวมของตัวรถอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ภาพรวมตัวรถองค์รวมอีกทีหนึ่งนะฮะ โอเคครับ นี่คือรายละเอียดภาพรวมนะครับกับ Ford Ranger นะครับ สองจุดศูนย์ Bi Turbo สี่ ประตู Auto Wildtrak นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ รายละเอียดรถดีนะครับ ไมล์หลักหมื่นนะฮะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ลูกค้าต่างจังหวัดออกรถได้เนี่ยสนใจเนี่ยสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด แปด ห้า สี่ ผมบอยรถสวยมือสองนะครับ ดูแล้วชอบยังไง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วย แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ